เอออุ้ย
โอ้ ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสองคนนะคะใน channel
หา
หา
ทำ
ทำ สำหรับวันนี้นะคะถึงแม้ว่าเราจะมาช้าแต่เรามาชัวร์เพราะเราจะต้องมา react เพลงที่โด่งดังมากๆตอนนี้นั่นก็คือเพลง
ใช่ สุดปั
ปัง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 เย่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเพลงนี้เป็นอย่างไรถึงแม้เราจะฟังกันมาบ้างแต่ว่าเรายังไม่ได้ดูตัวเต็ม
ง แต่ยังไม่ได้ดูตัวเต็มใช่
ไปดูกันเลย
ไปเล ย อืมเปิดตัว
อะไรอะ
ฝันปะฝัน
ว้าวรองเท้าสวยมาก
อืม ใช่ ดัมเมเยอร์จ้า เออโพสลูกโพส อ่ะ
วู้
ท่อนจำแล้วนะ
ว้าว
<laughs> เอออุ้ย
โอ้ ดีว่าสาวมาก
เออ มีแบบโชว์พลังเสียง ไป เออลูกโพสโพส
แรปจ้าแรป
แรปเหนือจ้า
แรปภาษาเหนือ
แรปเหนือก็มานะเจ้า ไป ว้าว
อีสาน
ว้าว
สี่ภาคหรือเปล่า
ว้าวเลิศมาก
อุ้ยชุดสวยอ่ะ
อืม ใช่
สีพาสเทล
สีสวยมาก เอออาริกาโต
มีผมเรียบข้างหนึ่ง
ใช่ ไปลูกไป เออ
โห
เออเลิศ
โยกแบบ
สุดยอดอ่ะ บีทดนตรีก็ดีนะ
ใครฟังก็ต้องเต้นตามอ่ะ
ใช่เออ มาแล้วมาแล้ว แรปอังกฤษ เออ ชอบมากเลยอะ
นางสวยเนาะ
เออ
วิ
อ๋ออันนี้คือฝันฝันไงฝันอยากเป็นเชียร์ลีดเดอร์
ถ้าเชียร์ลีดเดอร์เหรอ อืม
เออปังปังลูก
แอบมีฮิปฮอปนิดนึง
ใช่ เออ
โหยหายใจทางไหนลูก
เออ สุดยอดอ่ะ ไปลุกเดิน เออหืม
โอ้โห
เออโพส
โอ้ยเปลี่ยนดนตรีเปลี่ยนทำนองเออ
อ่ะ ใช่ดนตรีดนตรีแบบดูสว่างขึ้นแล้วตอนเนี้ย
ใช่
คือแบบว่าเปลี่ยนกี่ลุคเนี่ย
ยังนับไม่ถ้วนอ่ะ
<laughs> ชุดชุดแบบเกินสิบอะ เออเออ
เอาเลื้อยเลื้อย
สุดยอด
เลื้อยจ้า
เออ เออสวยเนาะสวยมากครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับกับ
โอ้ ย
เอ็ม วี สุดปังก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าความคิดเห็นของเราสองคนเนี่ยคิดเห็นกันยังไงบ้าง
สำหรับมิมนะคะ ส่วนที่ชอบที่สุดเลยเนี่ยเป็นเรื่องของ costume ซึ่งเสื้อผ้าเนี่ยเหมาะกับตัวน้องทุกทุกแบบเลย
อืม
body น้องหุ่นน้องเนี่ยมันเข้ากับเสื้อผ้าดีมาก
คอสตูมดีเนาะ
แล้วก็เสื้อผ้าเองก็เข้ากับฉากแต่ละฉากที่เล่าเรื่องต่างกัน
อืม อืม
สำหรับข้าวโอ๊ตล่ะคะ
ก็เขาจะชอบแบบ mood and tone ของเพลงอ่ะก็จะมีแบบเริ่มตอนเริ่มมาโชว์พลังเสียงนิดนึงแล้วก็จะมีภาษาแบบเอาภาษาเหนือภาษาอีสานเนี้ยเข้ามาใช่แล้วก็ตอนท้ายจบด้วยเพลงสว่างสว่างตอนที่แบบตอนดนตรีเยอะๆตอนท้ายคือแบบ
อ๋อหลายภาษา อืม อืม
สมบูรณ์แบบปังมากเพลงนี้
อืม สุดท้ายนี้นะคะ ขอฝาก channel หาทำไว้ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งช่องของเราด้วยนะครับแล้วก็ อี พี หน้าเราจะทำอะไรก็เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย